เอาอ่านคอมเมนต์บ้างครับถึงตรงไหนแล้ว
โอ้โหอันนี้ต้องไล่ยาวหน่อยนะ
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยอ่านช่วยกันอ่าน
ทาง Facebook นะคะคุณ
อืมอืม
ฟ้าหลังฝนค่ะบอกว่า
อืม
น้องปุย อูกำเมืองคือฟังจิมบอกอูคือฟังเลยเสียงหม่นนะเจ้า
เอ
โอ้โหอันนี้คุณฟ้าหลังฝนเป็นคนสาวเหนือเหรอเนี่ย
้ย
น่าจะ
โอ้ อู้กำเมืองให้ฟังจิ๋มแปลว่าอะไร
<laughs> อูกำเมืองคือฟังจิมแปล
อ๋อฟังจิ๋ม
จิม
ว่า พูดภาษาเหนือให้ฟัง
อ๋อ
ให้ฟัง
หน่อย
อ๋อ
หน่อย
อาจารย์ฟังอู้กำเมืองให้ฟังจิ๋ม งงเลย
แหมอาจารย์ก็พูดไป
แล้วก็มีคุณ
จุ๋มจิ๋มแหมอ่ะ
นงรักบุญคงทนนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์น้องหน่อยน้องแบงค์
อืม อืม สวัสดี
สวัสดี
วันนี้
ครับ
ค่ะ
ทำบุญค่ะไม่ได้มาฟัง
น้องแบงค์ผมยาวนะวันนี้
<laughs> วันนี้น้องแบงค์ใส่วิกนะคะ
<laughs> น้องแบงค์ผมยาว
น้องปุยนะคะน้องปุยค่ะ
น้องปุย น้องปุยจริงๆก็ช่วยอยู่เบื้องหลังตลอดเวลานะครับเพียงแต่วันนี้แบงค์ไปภารกิจที่บ้านของตัวเองนะครับ ไหนถึงไหนอ่าน Facebook ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะอ่าน YouTube ให้
แล้วก็มีถามดวงเข้ามานะคะ
ทำดวงกัน
ดวงนี้ก็นี้น้องก็จะจดให้อยู่นะคะก็เดี๋ยวท่านใดนะคะที่จะสอบถามเรื่องดวงกับอาจารย์นะคะอย่าลืมนะคะก็จะ มีค่าครูให้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออาจารย์จะดูดวงให้นะคะในรายการฟรีแต่ว่าท่านต้องมีค่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่แชร์เป็นค่าครูนะ
ไม่ใช่
108 บาทท่านไปทำบุญ
108 บาทไปทำบุญให้หลวงปู่เทพโลกุดรซึ่งเป็น
ไปทำบุญที่ไหนก็ได้
ค่ะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์กฤษณะที่ได้สอนวิชานี้หรือว่าที่ได้ถ่ายทอดวิชานี้ให้กับอาจารย์
แล้วก็มีพระอาจารย์ประจำวิชามากมายที่มาสอนผม
ค่ะ ไปทำที่ไหนก็ได้นะคะสมมติว่าท่านดูดวงของท่านวันนี้เสร็จแล้วว่างก็สามารถไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านหรือใช้การโอนอยากจะร่วมบุญกับเราก็ได้ร่วมพิมพ์หนังสือหรือว่า
นะ ได้หมดได้หมด
ร่วมบุญกับอาจารย์ก็ได้นะคะเพราะว่า
ทำประวัติหลวงปู่แจกก็มีนะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือเราทำหนังสือแจกรูปภาพหลวงปู่แล้วก็ทำประวัติของหลวงปู่เทพโลกุดรแจกนะคะแจกฟรีแต่ถ้าอยากร่วมบุญ108 บาทนะคะก็ได้นะคะก็
ไม่ใช่แชร์เป็นค่าครูอะนะท่านไปดูที่อื่นบอกแชร์เป็นค่าครูแชร์เป็นค่าครูอันนี้
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
ของผมไม่ใช่นะบอกไม่ได้ท่านเดี๋ยวผิดครูเพราะวันนี้พี่วันนี้จะถามเรื่องผิดครูคืองี้
ค่ะ
คือเดี๋ยวท่านก็จะสงสัยอีกบางท่านเพิ่งเข้ามาฟังเดี๋ยวงงว่าเอ้าหลวงปู่เทพเป็นพระมาสอนดูดวงเหรออะไรยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่ใช่นะ
ค่ะ
หลวงปู่เทพโลกอุดรท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ พระอาจารย์ใหญ่เข้าใจคำนี้ไหมพระอาจารย์ใหญ่ ที่เป็นครูของครูอ่ะท่านเป็นบรมครู คำว่าครูเนี่ย มีสรรพวิชามากมาย แม้กระทั่งท่านเป็นครูของครูฤาษีอย่างเงี้ย
ค่ะก็จะมีครูประจำวิชานะคะ
นะ เป็นพระอาจารย์ประจำวิชาอีกแต่เวลาผมอธิษฐานจิตผมก็บูชาพระอาจารย์ใหญ่เลยบูชาครูเลย
ค่ะ
นะและผมก็อธิษฐานถึงพระอาจารย์ประจำวิชาทุกคนนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาได้ญาณนะญาณอย่างรู้เนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าท่านเป็นสัพพัญญูสัพพัญญูคือรู้ทุกอย่าง ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การแพทย์ท่านก็รู้ ศาสตร์เรื่องโหราศาสตร์ท่านก็รู้ศาสตร์อะไรรู้หมดนั่นคือคำว่าสัพพัญญูฉะนั้นพระอรหันต์ที่สำเร็จอภิญญาและมีญาณอย่างรู้ มันจะเกิดการรู้ทุกศาสตร์โอเคไหมรู้ทุกศาสตร์สรรพวิชานะ เดี๋ยวใครที่จะไปปรามาสเดี๋ยวเข้ามางงๆเอ้าเฮ้ยหลวงปู่เทพมาสอนดูดวงเหรออะไรเละเลยคราวนี้ไม่ใช่นะท่านอย่าไปเข้าใจผิดนะท่าน
ค่ะ ค่ะ
ฟังผมดีๆค่อยๆฟังพิจารณาตามให้ละเอียดละเอียดเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวเข้าใจผิดนะเดี๋ยวพอเข้าใจผิดแล้วก็ไปปรามาสครูบาอาจารย์เข้าท่านติดกรรมนะ
ค่ะอย่างบางคนเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยเข้ามาปุ๊บเงี้ยบอกว่าอ้าวแค่ถามลัคนาต้องเสียตังค์เหรอคืออาจารย์ไม่เคยคิดเงินนะคะใช่
ผิดครูนะผมไม่ได้ติดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้ท่านไปทำบุญของท่านโอเคไหม
ค่ะ ท่านทำได้ท่านก็ดีกับตัวท่านเองนะ
ดีกับตัวท่านเองเพราะว่าผมเป็นศิษย์มีครูผมใช้วิชาของครูมาแก้ปัญหาให้ท่านเนี่ย
ค่ะ
นะมาตอบคำถามมาทำให้ท่านหายข้อข้องใจอย่างเงี้ยผมใช้วิชาของครูมาทำให้
ค่ะ
เมื่อทำแล้วท่านต้องระมัดระวังการผิดครูโดยการไปทำบุญอุทิศให้ครู
ค่ะ
นะโอเคไหมอันนี้พูดให้ชัดเจนนะแล้วอุทิศให้พระอาจารย์ใหญ่เลย
ค่ะ แล้วทีนี้อาจารย์ก็จะดูให้ฟรีในรายการแต่ถ้าท่านใดดูแล้วอยากดูละเอียดกว่านี้อาจารย์ก็มีที่แอด
นะ ผมดูให้ฟรีอยู่แล้วดูให้ฟรี
Open Down นะคะไลน์ไปดูส่วนตัวนะคะส่วนตัวคือเดี๋ยวก็ต้องจองคิวกับทางแอดมินของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งแต่ถ้าท่านใดนะคะอยากเช็คดวงชะตาก็สามารถมาเช็คได้ที่นี่เช็คที่นี่ก็คือได้แค่1คำถามนะคะท่านก็เลือกคำถามมาว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรมากที่สุดนะคะโดยการที่ส่งวันที่เกิดนะคะอันนี้ต้องครบถ้วนนะคะถ้าไม่ครบถ้วนเนี่ยพี่หน่อยต้องข้ามเพราะว่ามันเป็นรายการไลฟ์สดเนาะ
อันนี้ดูส่วนตัวนะ นะ คือดูฟรีจะให้ ดูฟรีจะให้คำถามเดียวและต้องละเอียดนะ
ค่ะ ค่ะ ต้องละเอียดด้วยนะคะ
แล้วบางท่านแล้วแต่ศรัทธาว่าเอ้ยดูตรงนี้กลัวไม่ละเอียดจะดูส่วนตัวก็ไม่ว่ากันเพราะว่าการดูส่วนตัวต้องมายกพานนะแล้วไปจุดธูป
ค่ะ
พระอาจารย์ใหญ่จุดธูปบอกหลวงปู่
ขั้นตอนก็จะเยอะนิดนึงนะ
แต่อันเนี้ยเราก็ดูผมยกพานรวมแล้วก็ดูไปแต่ก็ไม่รู้ว่าท่านอธิษฐานจิตได้ขนาดไหนก็เรื่องของท่านนะ
ค่ะ ค่ะอย่างเนี้ยถ้าวันไหนมีดูดวงพี่หน่อยก็จะเตรียมนะคะชุดพานครูก็จะมีเงิน108บาทตรงนี้นะคะก็คือเตรียมยกพานครูทุกครั้งที่ดูดวงหรือว่าเปิดดวงของทุกๆคนนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วอยากจะดูก็ดูไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือต้องขออนุญาตหรือว่าต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขนาด
ยกครูก่อน
สัปดาห์ไหนพี่หน่อยไม่เตรียมมาผมจะบ่นเลยบ่นเต็มที่เพราะไม่ได้มันเรื่องครูบาอาจารย์นี่สำคัญ
ค่ะ
นะเราใช้วิชาของครูในการแก้ปัญหาให้คนเราช่วยคน
ค่ะ
และใช้วิชาของครูต้องบูชาครูแล้วจะมาบอกแชร์เป็นค่าครู อันนี้ถ้าเป็นส่วนผมผมไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงของผมคือไม่ได้นี่พูดไว้เลยย้ำชัดนะมันอันตรายไม่ได้มีปัญหาพูดไว้เลยนะไม่ได้เลย
ค่ะ แล้วบางท่านจะสงสัยว่าแล้วถ้ามาทำกับอาจารย์แล้ว108บาทไปอยู่ส่วนไหนอันนี้จะเป็นส่วนของที่เราไปทำให้ครูบาอาจารย์เหมือนกันนะคะ
ที่โรงพยาบาลสงฆ์
อาจารย์ไม่ได้เอาเข้าส่วนตัวเลยนะ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ค่ะใช้ไม่ได้นะคะ
อันตรายมากคือแตะนิดเดียวนี่เรื่องใหญ่เลยนะคือ
ก็คือการผิดครูเหมือนกัน
เผลอก็ไม่ได้ผมกลัวมากผมแบบโอ้โหผมทำบัญชีเป็น10กว่าเล่มตอนนี้คือต้องเป๊ะแล้วเวลาใครมาร่วมบุญกับผม
ค่ะ ค่ะ
สังเกตผมจะต้องถามว่าอันนี้เจตนาของท่านคืออะไร
ทำส่วนไหน ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวผมอันตรายที่ตัวผมผมจะกลัวมากและผมไม่กล้าเลยคือถ้าท่านพูดว่า
ค่ะ
อันนี้คือร่วมบนหนังสือผมก็ต้องไปร่วมบนหนังสือเท่านั้น
ใช่
ถ้าท่านพูดว่าอันนี้แจกภาพหลวงปู่แจกประวัติก็ต้องเท่านั้นไม่
ค่ะ
คือแตะไม่ได้พลาดไม่ได้หรืออย่างช่วงทำบุญ เปิดสถาบันอ่ะผมจะถามอันนี้เป็นเอาเป็นค่าอาหารหรือเป็นค่าเดินทางหรือเป็นอะไรต
ค่ะ ต้องแยก้เงินให้ชัดเจนนะคะ
องชัดเจน ไม่งั้นผมจะผิดครูผมจะเป็นเรื่องนะผมจะเป็นเรื่องใหญ่เลยผมก็ต้องเป๊ะ
ค่ะ
นะ
ฉะนั้นเราก็เลยต้องแยกหลายบัญชีบางท่านไม่ทราบนะคะจะโอนมาแบบว่ารวมกันแล้วต้องมานั่งถามกันอีกทีว่าอันนี้จะให้โอนเข้าส่วนไหนค่ะ
อันนี้เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่แม้กระทั่งนะเสร็จงานไปแล้วคนไม่ได้มางานยังมาร่วมบุญนะ ผมไม่สามารถใช้ได้ผมต้องไปถามพระอาจารย์ตอนนี้มันจบไปหมดแล้วแล้วทำยังไงดี อย่างเงี้ยต้องชัดเจนเลยไม่งั้นนี่เละเลยนะครับคืออันนี้อันตราย
ค่ะ
อ่ะเหนื่อยเอาอ่านมั่ง
เดี๋ยวเอาคอมเมนต์ทาง Facebook ก่อนนะคะ
Facebook มี ดูดวงมาละค่ะ
มีแต่ดูดวงแล้ว
YouTube จะเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอดูย้อนหลังก่อนนิดนึงนะคะ
ใครส่งวันเดือนปีเกิดเกิน 11 โมงไม่ดูแล้วนะครับ
เดี๋ยวถึงเป่าสังเดี๋ยวน้องอิดคะน้องอิดก็จดวันเดือนปีเกิดถึง
เป่าสั่ง
11 โมง
ครับ
ค่ะ
พี่มีคุณ สาลี่เขาพิมพ์มาว่า อาจารย์ดูให้หน่อยค่ะวันพฤหัสบดีตอนเช้า วันที่4+5
4 โมงค่ะ
ก็อย่างนี้ข้ามไง
วันที่10
จดอย่างนี้
ถ้า เดี๋ยวนะ
ถ้าเจออย่างนี้ไม่ต้องจดเพราะมันดูไม่ได้
เดี๋ยวหน่อยขออธิบายอีกนิดนึงสำหรับนะคะท่านที่จะดูดวงนะคะดูดวงฟรีในรายการเราต้องลงทะเบียนตั้งแต่ 10 โมงถึง 11 โมงนะคะ
เนี่ยใครส่งหลัง
โ
11 โมงตอนนี้คือไม่ได้แล้วนะ
ดยการส่งนะคะวันที่เกิดก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 31อะค่ะ แล้วก็เดือนเกิดเดือนมกราถึงเดือนธันวาคมปีพศก็คือพศ2510 20 30อะไรเงี้ยจะไม่ใช้ปีชวดปีฉลูหรือว่าปีเถาะอะไรนะคะแล้วก็เวลาเกิดต้องชัดเจนนะคะเราจะไม่ใช้ว่า8 โมงถึง 10 โมงหรือว่า 10 โมงถึงบ่าย 2อย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาในการดูลัคนาเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเกิดเวลาผิดนะคะลัคนาก็ผิดฉะนั้นแล้วก็1คำถามค่ะในรายการ1คำถามจะเป็นการงานก็ให้ท่านเจาะจงเรื่องการงานให้ชัดเจนนะคะจะถามเรื่องความรักก็ต้องเจาะจงให้ชัดเจนอาจารย์จะให้ถาม1คำถามเท่านั้น
คือถามอย่างเงี้ย เนี่ยคุณยุพินเนี่ย
ค่ะ
เรื่องความรักและการเงินค่ะ
อันนี้ไม่ได้นะคะขอข้ามนะคะเพราะว่า
อย่างนี้ไม่ได้ แล้วไม่มีเวลาเกิดด้วยคุณยุพินเนี่ย19 กรกฎาคม 17ไม่มีเวลาเกิดผมดูไม่ได้
เสียดายนะคะก็คืออยากจะให้ฟังที่พี่หน่อยพูดนิดนึงเพราะว่า1มันไม่เสียเวลาของท่านด้วย2ท่านได้ดูด้วยนะคะ3ไม่เสียเวลาอาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราทำไลฟ์สดเนี่ย
เอาอ่านคอมเมนต์
มันก็ต้องมีเวลานิดนึงนะคะ
เดี๋ยวจะมีของดี2เรื่องนะ
ค่ะ
การเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากอย่างไรและตายแล้วไปไหนท่านรอฟังให้ดีนะ แล้วก็มีน้องทรายบอกว่าพี่แบงค์ไปไหนคะอ๋อพี่แบงค์ไปเคลียร์เรื่องพ่อนะที่พ่อโดนทำร้ายนะครับอันนี้น้องปุยพี่ปุยนะนี่พี่ปุยนะนักสุนมูลใช่ไหม นะ พี่เมย์บอกสวัสดีค่ะอาจารย์น้องหน่อยน้องใหม่ด้วยนะชื่อน้องปุยนะน้องปุย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องใหม่ น้องปุยนะคะ
พี่เมย์นะ
ก็จะเป็นทีมงานนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ารายการเท่าไหร่ก็คือน้องๆก็จะช่วยอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ
พี่ลุงบอกว่าสาธุค่ะงานขายต้องใช้วิธีตามที่อาจารย์บอกจริงๆค่ะสาธุลุยเลยตามผมบอก คุณนิกเนมบอกราศีมิถุนจะมีโชคไหมคะอาจารย์ฮะคุณหยีมี่มี่เพิ่งเข้ามาค่ะ แล้วก็พี่อุนี้บอกวันนี้ทุกคนพร้อมสายฮากันเลยค่ะเอาดี ผมสังเกตนะจัดเช้ามันจะฮานะ จัดเย็นมันอึมครึมมันเหนื่อยมั้ง <laughs> อย่างเมื่อวานก็บันทึกเทปกันมาเยอะอัดหลายเทปแล้วก็มาจัดต่ออะไรเงี้ยนะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะเย็นๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะ พุธกลางคืนราศีกันโอ้โหสบายชีวิตรุ่งนะคุณแคท
ราศีกันเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งพูดนะคะว่า ราศี3ราศีที่ดวงดีสุดๆนะ ก็จะมีราศีพฤกษ์ราศีกันแล้วก็ราศีธนูนะคะ
คุณบุญทวี FFC บอกว่าสวัสดีครับอาจารย์และทีมงานผมอยากรู้เพียงว่าราหูจรเล็งอังคารเดิมจะดีหรือร้ายครับขอบพระคุณครับอาจารย์ผมให้ทีมงานบอกไปแล้วลัคนาพิจิกอังคารกุมลักษ์และราหูจรเล็งครับก็คืออย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
หลักโหราศาสตร์เขาบอกไว้ว่า อังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา
โอ้
ก็อาจจะพบคู่ซ้อนอาจจะไปเจอ
กิ๊กกิ๊กกักกักอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ไม้ อาจจะไปเจออะไรกิ๊กก็ระวังเรื่องนี้โอเคไหมระวังเรื่องนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีดาวในชะตากำเนิดด้วยนะอันนี้ผมพูดแบบ
มันต้องดูดาวในพื้นดวง
พูดแค่ดาวคู่นี้
ค่ะ
นะคู่อังคารราหูก่อนนะส่วนดาวอื่นที่ส่งถึงกับราหูส่งถึงกับอังคารมันค่อยว่าอีกทีอันนี้คร่าวๆโอเคไหมคร่าวๆนะเหมือนน้องแบงค์เลยเหมือนน้องแบงค์เลยแต่แบงค์เขามีเสริมกำลังกันผมเลยทายเรื่องคู่นะ
ค่ะ
เอามาเรื่องดีเรื่องของดีก่อน ธรรมะธรรมนิมิต คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะธรรมะธรรมนิมิตโอเคไหมแล้วใช้เสียงสูงหน่อยหนูใช้เสียงมีพลัง
เดี๋ยวนะครับอาจารย์แป๊บนึงเดี๋ยวขอตอบอันนี้ก่อนอัน
เอาอะไร
ธรรมะธรรมนี้
นี้ด่วน
เอามา
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรครับ เอ๊ะเราจะอัดเขย่าโชคด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมีเขย่าโชคแล้วขึ้นมายังเอาขึ้นมาเลย
นี่ไง
เอามาแล้วเหรอ โอ้โหเอาเราลืมนะเนี่ย ทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนเวลาน้อยจัง เราพูดเยอะเหรอ
แหม
หรือเราเริ่มช้า
ปุยต้องเตรียมตัวแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดพี่แบงค์ช่วงนี้พี่แบงค์ก็จะยุ่งเรื่องทางนู้นให้เขาไปเคลียร์ให้เขาไปเคลียร์ของคุณพ่อเขาเสร็จนะไม่แน่ก็คือเดี๋ยวพอพี่แบงค์ไม่ว่างปุ๊บปุยเข้าแทรก
ปุยเข้ารายการ มีสาวๆสองคนอาจารย์จะได้กระชุ่มกระชวยมีพลังมีแต่คนชมว่าโอ้โหวันนี้ฮา
สดชื่นผู้หญิงข้างซ้ายข้างขวานะ
มันไม่ได้เกิดจากผู้หญิงหรอกมันเกิดจากตอนเช้า <laughs> ถ้าเย็นแล้วมันเหนื่อย มันอึมครึมมากเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ดูดวงส่วนตัวก็หลายคน
ค่ะ
มันใช้พลังไปเยอะดูดวงส่วนตัวเสร็จอัดเทปอีกนะอัดเทป teaser
แล้วก็เดี๋ยวนี้ช่วงเย็นนะ
เสร็จปุ๊บมาจัดอีกโอ้โหล้า
แล้วก็ช่วงเย็นนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะอาจารย์ก็จะมีสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็กลับจากออฟฟิศก็ 2 ทุ่มแล้วนะบางทีก็3 ทุ่ม
ประมาณเนี้ยนะมันก็ล้าอาจจะล้าถ้าช่วงเย็นมันอาจจะล้า
ค่ะ
แล้วก็คุณ รักทำดีค่ะเผลอทำชั่วอาจารย์อารมณ์ดีบอกใส่เต็มกำลังจริงจังจริงใจ
โอ้ขอบคุณครับนะ ช่วงเช้ามันอารมณ์ดีนะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ต่อไปนี้เราต้องอย่างนี้ละ นะ
<laughs>
ดู ได้ คือพี่หน่อยจะซื้อเบอร์เกอร์ <laughs>
อาจารย์รู้
เลยอารมณ์ดี
อาจารย์รู้นะคะว่า
ไปสั่งเบอร์เกอร์มา
คือตอนนี้คือเพราะว่าเราไม่มีกับข้าวมื้อเที่ยงเดี๋ยวเที่ยงก่อนพี่หน่อยก็จะสั่ง LINE MAN ก่อนเลยเดี๋ยวให้เขามาส่งนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวซื้อไม่ทัน
เลยทำให้เราอารมณ์ดีนะฮะ
คุณรักทำดีนะคะบอกว่าคุณหน่อยเสริมอาจารย์ดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกรับดีครับ
โอ้รูป
เสริมพร้อมเติมดีครับสนทนาสนุกสนุกมีความสุข
มีรับมีส่งกันดีด้วยวันนี้ โอ
ก็เดี๋ยว้
ครับ
เอาใหม่นะต้องเอาแบบนี้ตลอดไปเลยนะพี่หน่อยกับน้องปุยเนี่ย
ติชมกันมาได้นะคะ คือสามารถติชมรายการเราได้เพราะว่า
เออ
รายการนี้เราทำเพื่อทุกๆคนฉะนั้นความคิดของทุกคนนะคะ
เพราะ บอกว่าติชมได้เพราะบอกพี่หน่อยหน้าหงิกพี่หน่อยไม่พูดเลยพี่หน่อยลบทิ้งเลย แต่ถ้าชมพี่หน่อยจะแคปไปลงกลุ่มของบริษัท
ไม่เคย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 นะคะ
อันนี้ผมพูดเองผมพูดเอง
คือติชมกันได้จริงๆมัน
ผมพูดเอง
มีคอมเมนต์มาเคยมาบอกว่า
อืม
เนี่ยหนูจำผิดปิดผิดพศหรือเปล่าคะหนูเข้ามานี่คือรายการของอาจารย์อัดไปเมื่อ30กว่าปีที่แล้วไหม
อืม
เนี่ยหน่อยกำลังจะบอกว่าคอนเซปต์อาจารย์นะ
คือ
รายการของเราสดค่ะแต่ว่ารายการของเราจะให้เป็นแนวแบบว่า
คืออย่างนี้
เขาเรียกว่าอะไรอะ
บางท่านน่ะ
วินเทจ
อาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมบางทีภาพไม่ชัดบางทีภาพชัดชัดมั่งไม่ชัดมั่งคือมันเคยเกิดเหตุผิดพลาดเคยเทปพระราหูเนี่ยท่านไปดู
อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนอัดเทปเมื่อ30 ปีที่แล้วเลย
ไม่มีใครทำได้นะ
สาเหตุมันคืออะไรรู้ไหม กล้องหลักเนี่ย มันเสีย แล้วมันไม่ได้บันทึกเอาไว้ไอ้ที่เป็น
ค่ะ
4K อ่ะแต่มันดันมีแต่กล้องไลฟ์ตัวเล็ก
ค่ะ
ที่บันทึกแค่ 380K 380 เราก็เลยโหแย่แล้ว แล้วมันถึงวันที่ต้องลงแล้วจะอัดใหม่ก็โอ้โหไม่มีคิวเสียเวลา เลยไม่รู้จะทำยังไง
อย่าง
งั้นก็เอาไอ้กล้องนี้แหละไปใช้มันเลยการเป็นภาพเบลอๆผมไปนั่งดูเองผมยังขำเลยคือแทบมองไม่เห็นลูกตา
คือ
<laughs> มองโอ้โหหน้าเนียนกันทุกคนเลยอ่ะโอ้หน้าเนียน
อาจารย์ เราต้องมองในแง่นี้นะว่า
แต่มันจำเป็นจริงๆไม่รู้จะทำยังไงแล้วเลยต้องเอาไปใช้
คือเดี๋ยวนี้ทุกรายการนะคะทุกช่องก็จะสวยสดใสฉะนั้นก็คือพิธีกรทุกคนก็จะดูสวยแต่รายการของเรานี่คือมันจะดูเบลอๆสวยแบบเบลอๆวินเทจนะ
ของเราก็ มีคนมาด่าว่าก็ไม่เป็นไรเราคอนเทนต์ดีสักอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เนื้อหาเราแน่นเอาเนื้อหาเราแน่น
เรารับคำติชมนะ คืออันไหนไม่ดีบอกมาเราได้เดี๋ยวเราจะเคลียร์
ภาพไม่ชัดไม่เป็นไรแต่ดูกันเกือบ 300,000 วิวแล้วนะ
ค่ะ
มันก็ใช้ได้นะแสดงว่าเนื้อหาเราแน่น
แล้วก็บางคนก็จะงงเอ๊ะทำไมตอนที่ดูในไลฟ์สดเป็นข้างหลังสีเขียวแต่พอไปออกเทปปุ๊บอ๋อเป็นสีนี้ก็คือนั่นแหละค่ะเรามาอัดรายการในไลฟ์สดนะคะใช่ตัดฉากเข้าไปบางคนอาจจะงงพี่หน่อยแต่งหน้าแบบ
เราตัดฉากใส่เข้าไปให้
เนียนมากอะแต่พอตัดฉากปุ๊บทำไมหน้าพี่หน่อยซีดก็ไม่ต้องแปลกใจนะ
อ้าวนี่ผมจะมาพูดเรื่องนี้ฟังให้ดีอ้าวเข้าเลยกันเลย
เข้ารายการเลยไหม
เอาเรื่องการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากก่อนแล้วท่านจะได้มีสติรีบไปแก้ไขสิ่งที่ท่านกำลังผิดพลาดอยู่นะว่ามา คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะช่วง
ธรรมะธรรมนิมิต
ไม่ใช่ ถูกแล้ว
เปิดดาวรู้ทันดวง
ไม่ใช่คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
คุยทุกเรื่อง
คุยทุกเรื่อง
ช่วงธรรมะธรรมนิมิตพร้อมไหมครับ
กับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
มองเวลาด้วยนะน้องที่นาฬิกา พี่มนยังชมเลยพี่มนบอกวันนี้พี่หน่อยสวยจังค่ะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยวันนี้มันมีอะไรผิดปกติ
พี่ มนอย่าลืมว่าตอนนี้วันที่10กันยาราหูย้ายแล้วนะคะแต่ก่อนราหูยังแบบว่า
อ๋อลาหูย้ายแล้ว <laughs> ยังเล็งดวงชะตาอยู่
อยู่ขมุกขมัวเล็งดวงชะตาตอนนี้นะคะอาจจะมีดูมีออร่านะ
อ๋อ คุณพุทธเว คุยไปแล้วถึงพุทธเวคุณหันษามาแล้ว
10
หันษามาตามสัญญาครับ สันษา GPS เกิดกรกฎได้รับบาดเจ็บตั้งแต่วันที่19หมอให้พักถึงวันที่10วันราหูย้ายพอดีครับมันบังเอิญหรือเปล่าครับก็อย่างที่บอกไม่บังเอิญหรอกมันต้องดูดาวในชะตากำเนิดด้วยนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ไม่มีอะไรบังเอิญเนาะ
พี่มนไปวันนี้ไปทำบุญพี่มนไปถวายเพลนะเนี่ยพี่มนบอกไปถวายเพล
ค่ะอันนี้ก็พี่มนต์ก็เป็นนางฟ้านะเดี๋ยวชาติหน้าพี่มนต์ก็คือเราสามารถ
ต้องสะสมเลยล่ะ
ค่ะ
แล้วไปด้วยกันนะ
ค่ะรับรองอันนี้มั่นใจว่าเดี๋ยวพอพี่มนต์หมดอายุขัยปุ๊บขึ้นไปอยู่บนข้างบนแน่นอนนะบางคนก็จะมีวิมานของตัวเองอันนี้พูดไปเหมือนเพ้อเจ้อนะแต่คือมันคือความจริงนะคะลองไปอ่านพระไตรปิฎกดูนะใช่
มันจะมีวิมานของตัวเอง พี่เมย์บอกให้ save น้องหน่อยด้วยอาจารย์ดูอีกแล้วโอ้ยังไม่ดูไม่กล้าดู
<laughs> เห็นไหมพี่เมย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ชอบดุหน่อยแต่จริงๆไม่มีอะไรนะคะ
ไม่กล้าดูวันนี้ ไม่ได้ดูเลย
ไม่มีอะไรแล้วก็บางทีพี่หน่อยอาจจะดูหน้านิ่งๆแต่คือหลายคนจะมองว่าพี่หน่อยหน้าดุแต่จริงๆแล้วพี่หน่อยเป็นคนที่นิ่งอ่ะแล้วตาจะเป็นคนที่ตาดุแต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดีมากนะ
คุณ คุณสุธิดาบอกว่าหนูเคยคิดว่าขอเกิดแต่ชาตินี้ชาติเดียวค่ะคืออย่างนี้เราขอกันไม่ได้หรอก
ค่ะ อย่างนี้ต้องทำเยอะๆทำเยอะ
ต้องทำอย่างเดียวเลยต้องสร้างบุญสร้างบารมีสะสมสุตตะนะอย่างน้อยไม่ให้ไปอบายภูมิอ่ะ
ๆค่ะ
อย่างน้อยไม่ให้ไปเป็นเดรัจฉานละกันนะอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆไม่เป็นเดรัจฉานแล้วต้องกลับมาเป็นมนุษย์กลับมาเป็นมนุษย์ก็ต้อง ระดับโสดาบันท่านต้องละได้ต้องทำอะไรได้อีกนะ
ตอนแรกหน่อยเคยสงสัยกับตัวเองนะคะอันนี้ขอพูดนิดนึง คือว่าทำไมเกิดมาแล้วแบบ คือพี่น้องทุกคนจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ทำไมหน่อยเกิดมาจะต้องแบบมีอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้หน่อยเอาคำนี้ไปคุยกับท่านผู้รู้นะคะแต่ไม่ใช่พระอาจารย์วิทุนะคะแต่เป็นท่านผู้รู้ผู้หนึ่งที่หน่อยนับถือมากๆคือนับถือแบบ
เป็นแม่เลยอ่ะ
ที่เป็นแม่เลยนะคะก็ถามท่าน
หลายท่านที่ไปถ้ำคงรู้แล้วว่าใคร
ใช่ อันนี้ก็ไม่พูดแล้วกันเนาะใช่ค่ะ
ไม่อ้างชื่อเยอะ
คือหน่อยก็ถามท่านด้วยความที่ว่าสงสัยว่าขอถามนิดนึงค่ะว่าทำไมชีวิตคนเราที่เขาจะให้มาทำบุญเนี่ยทำไมมันถึงทำบุญยากเหลือเกินทำความดีทำไมมันถึงทำยากจัง มันมีแต่อุปสรรคมากมายทั้งเรื่องทุกอย่างที่เกิดเป็นมนุษย์นะคะ ท่านผู้นั้นก็บอกว่าก็หน่อยเป็นคนขอเองไม่ใช่เหรอ ขอว่าจะมาสู้กิเลสที่นี่เพื่อที่จะสะสมบุญไปอีกขั้นหนึ่ง
นี่แหละนี่แหละ ไปต่อคือการมาเป็นภูมิมนุษย์เนี่ยมันสามารถที่จะ
ไปต่อ
พิจารณาทุกข์ได้
ค่ะ
เพราะภูมิเทวดามันไม่มีทุกข์ไง หมอเข้าใจไหม
ค่ะ
มันเลยพิจารณาทุกข์ไม่ได้ฉะนั้นแนวทางอริยมรรคของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คืออริยมรรคมีองค์8ถูกไหมแล้วก็มีอริยสัจ4ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคฉะนั้นถ้าเราพิจารณาตัวทุกข์ได้นะพิจารณาทุกข์ได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เปลี่ยนภูมิเราได้พิจารณารูปนามการเกิดดับมันทำให้เราเปลี่ยนภูมิเราได้นะเมื่อเราเกิดปัญญา
ค่ะ
นั่นแหละนั่นคือเลยเป็นที่มาว่า พออยู่สุคติภูมิอยากเพิ่มอีกอยากสร้างบารมีก็ต้องลงมาเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบารมี
สมมุติว่าตอนนี้หน่อยอยู่ที่ อ่าตอน ค่ะสมมติว่าตอนนี้หน่อยอยู่ที่หนึ่งเนาะ
อืม อืม
แล้วรู้สึกว่าเอออยู่ที่หนึ่งแล้วมันไม่ได้บำเพ็ญบุญหรือว่ามันอยากจะไปที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าฉะนั้นเราต้องย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อไปขึ้นไปอีกขั้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแต่ท่านใดที่เป็นนางฟ้าหรือเทวดาที่ขั้นที่หนึ่งอยู่แล้ว
อืม อืม สร้างบุญบารมี อืมอืม
คือก็กินบุญเก่าจนครบ
กินบุญเนี่ย
เสร็จแล้วก็กลับมาเกิดใหม่
ข้างบนเขาก็อิ่มทิพย์
ค่ะ
เป็นโลกทิพย์ของตัวเองสุขใช้สุขอย่างเดียวไปอยู่ไป9 ล้านปีอย่างเงี้ยนะสุขอย่างเดียวเลยฉะนั้นพอสุขอย่างเดียวจะทำทานกับใคร จะทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยากนะ
ฉะนั้น คนที่หน่อยไปปรึกษาท่านก็บอกว่างั้นก็
อ่า อืม
จงทำใจหรือว่า
อ่า
ทำให้ดีที่สุดในชาตินี้เพราะว่าเราเป็นคนขอมาเองว่า
เออ เออ
ขอให้เจอแบบเนี้ยขอให้เจอแบบนี้จะมาสู้กับกิเลสขอมาเกิดมาเพื่อเป็นแบบนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบเป็นแบบสบายอะไรอย่างนี้นะเซเลยนะ
จะมาสู้กับกิเลส แทบแพ้ เซเลย เซเลยนะครับเนี่ยเซไปแล้วแล้วก็หลวงปู่มาดึงให้
อืม
หลวงปู่เทพโลกอุดรท่านก็มาช่วยนะ เอาคุณสาลี่บอกทีมงานยังไม่ดูดวงเลยค่ะโอ้โห
อันนี้เรามีเวลา
ทีมงานขาจะขอดูดวงโอ้โห
อันนี้จะเป็นแฟนรายการใหม่นะคะค่ะ
ต้องรอต้องรอนะต้องรอ
ต้องรอนิดนึง เรา
นะ
จะมีเวลาดูนะคะ ว่าท่านใดที่ฟังเราแล้วจะรู้ทราบเลยว่าจะเข้ากี่โมง
นี่พอคุยธรรมะออกไปครึ่งหนึ่งเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็เอาเวลาผมสะดวกนะผมเอาเวลาผมสะดวกนะ นะ คุณรักดีทำดีบอกเร่งนั่งสมาธิใช้กรรมถ้าไม่อยากเกิดลดละโลภหลงทำความดีฝืนใจละกรรมชั่วนั่นแหละ
ค่ะ ถ้าไม่อยากเกิดต้องทำเยอะๆค่ะทำทุกวินาทีนะคะอืม
อ้าว อีกเรื่องยังไม่ได้พูดเลยตายแล้วไปไหน
ทันไหมอ่ะ
ไปทันละดูดวงเลยแล้วกัน
เอาเหรอคะอย่างนี้ก็ได้แค่สองใช่ไหม
สองไปก่อนอาจารย์เหนื่อยเหมือนกัน
อ่ะดูดวงค่ะดูดวง
ดูดวงนะจริงๆเต
เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์
รียมตายแล้วไปไหนนี่ชุดใหญ่เลยนะ
เดี๋ยว
คือภูมิเนี่ยนะภูมิเนี่ย พูดให้ฟังนิดนึงแล้วกัน คือเราต้องเลือกว่าเราจะไปที่ไหนอะ จะไปเป็นเทวดาจะไปเป็นมนุษย์จะไปเป็นเปรตจะไปเป็นเดรัจฉานหรือจะไปเป็นสัตว์นรก
อ่ะเดี๋ยวถามน้องนิดนึงเออน้องน้องอิดอันไหนแผ่นแรกแผ่นที่สองแผ่นที่สาม
ทำไมไม่ส่งเวลามาด้วยครับอิด จะได้รู้
อันนี้คือเดี๋ยว10 โมงนี่คือแผ่นแรกใช่ไหม
คนไหนที่ลงเกิน11 โมงไม่ดูเอามา เฮ้ยมาเร็วเครื่องดูอยู่ไหนครับเครื่อง
เครื่องดูอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเขียนหนึ่งสองสามให้พี่หน่อยจะได้รู้ว่าอันไหนแผ่นแรกแผ่น
เอาแล้วเขย่าโชคก็ยังไม่ได้อัดเลย
อันนั้นอัดขยะโอ้ไม่ทันงั้นก็อัดรอบ
ดูดวงแล้วกันเหนื่อยแล้ว
อัดแยกไปช่วงบ่ายแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยอัด
ช่วงบ่าย
ก็เดี๋ยวพอดูดวงเสร็จ
ก็ดูดวงเสร็จก็มา
ค่ะเพราะมีอีกตั้ง2รายการที่ยังไม่ได้อัด
อ่ะโอเค
วันนี้อาจจะเมาส์เยอะไปนิดนึงนะคะ
ดูดวงหน่อยไม่ใช่เรามาช้าเรามาก็เกือบ10 ครึ่งแล้ว
เอาเหรอคะอย่างนี้ก็ต้องเลทถึงเที่ยงครึ่งเหรอคะ
เนี่ยเที่ยงครึ่งก็พอดูดวงเสร็จก็พอแล้วนะเพราะเดี๋ยวผมมีดูดวงส่วนตัวมีคิวอะไรอีกพอสมควรเลยเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเหนื่อย จริงๆตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วใช้พลังเยอะ